สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะผมประมาณเที่ยงนะฮะ เกมเปิดแล้วเกมเปิดแล้วนะครับผม มา Open Challenge รีหรือเปล่าวะ ยังไม่รีว่ะ นะพวกอีเวนต์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อีเวนต์ยังเหมือนเดิม ที่มาใหม่ก็คือตรงนี้นะผม อัปเดต Iconic Moment เข้ามาให้แลกนะผม แต่ point ก็ยังไม่น่าถึงนะ อาทิตย์นี้น่าจะยังไม่มีใครได้แลกนะ เพราะว่าเดี๋ยว ก็ไม่แน่นะ ถ้ารอบแรกใครยังไม่ได้แลกก็มีสิทธิ์แลกรอบนี้ได้นะเนี่ยแบบใครเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย รอบนี้ที่น่าสนใจมีฟอรันวะ มีฟอรันวะฟอรันวะ ก็โหดเหมือนกันนะครับผม ค่าพลังยิงแรงน่าจะยิงแรงนะ น่าจะยิงแรงนะ มีโรซิสกี้ มีมอร์ดินี่นะครับผม มีเออร์วินนะ เออร์วินก็น่าสนใจนะ น่าเอานะ <laughs> อยากได้เหมือนกันนะ แบ็กซ้ายนะฮะ สายอะไรไม่รู้ <laughs> สายอะไรไม่รู้นะครับผม นะ ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน เอลเบอร์เก่านะ ประมาณนี้ โอเคโอลิเวอร์คานนะครับผม ถ้าผมจะเอานะ คิดหนักอยู่ <laughs> ถ้าจะเอาก็น่าจะเป็นเออร์วินว่ะ แบ็กซ้ายดีกว่าว่ะเนี่ยกองหน้าแม่งเยอะแล้ว เอาแบ็กซ้ายที่เบ็ดได้ใช้ชัวร์ๆดีกว่านะครับผม แบ็กซ้าย แบ็กซ้าย น่าจะเป็นเออร์วินว่ะ เออร์วินว่ะ จริงๆ ถ้าจะเอานะ เออร์วิน มอรินี่ อย่างเงี้ย ได้อยู่ ได้อยู่ นะ โอเค นี่คืออัปเดตเข้ามานะ พวกฟีเจอร์ที่จะให้เลขก็น่าจะมาวันจันทร์นะฮะ ฟีเจอร์ที่จะให้เลขน่าจะมาวันจันทร์ แล้วก็มี skill มาใหม่ นะ มา แล้วก็มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม มา เรามาดูแพ็คนักเตะนะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดกัน Iconic Moment ของสเปอร์ แล้วก็ Player of the Week ของเวอร์ไวนะ แล้วก็มีของเจลีกครับผม top 11 นะ ไม่มีนักเตะไทยนะ นักเตะไทยไม่มี ก็ โอ้โห แต่ แค่ทีมนี้ ไม่ติดเยอะจังวะ แค่ทีมนี้ไม่ติดเยอะจังอะ ดูดิ โห ครึ่งอะ ครึ่งของครึ่งเลยมั้งเนี่ย โคตรเยอะทีมเนี้ย นะ ทีมอะไรวะ นะผม ติดโคตรเยอะ โอ้โห มีบอลดำด้วยนะ นะ โอ้แต่ทีมนี้ติดไม่เกินครึ่งอ่ะ เชี่ย โหดจัด นะ มาเยอะเกินบางที <laughs> ตั้งแต่ไทยไม่มีให้ล่อเลย ถ้ามีสักคนนะ พอแบบล่อตาล่อใจหน่อยนะ จัดแล้วเนี่ย เปิดแล้วเนี่ย นะ เปิดได้3ครั้งเองนะผม แล้วก็มีกาลาตาซารายนะผม จัดไป ราดามิลฟากาวนะผมก็น่าลองเหมือนกันคนนี้ปรับเรียบร้อยนะฮะ ราดามิลฟากาวโอเคหมดแล้วผมมา เรามาจัด Player of the Week ก่อนเลยนะผม อยากได้คิมมิก อยากได้นาโช อยากได้ฟูเดน อยากได้ลาตาโรมาติเนส อยากได้ลากาเซกอยากได้กองหน้าเยอะๆ <laughs> นะเชียซ่าอย่างเงี้ยมา จัดแล้วผมเปิด3ครั้งอะขออย่างเดียวขออย่าให้ได้ตัวซ้ำก็พอแล้ว ไม่เอาตัวซ้ำนะคนนี้ ไม่เอาตัวซ้ำนะอังกฤษเหรอโฟเดน โฟเดน เท้า มาว่าเท้าซ้ายครับผมโหโคตรงามอะ โห ค่าพลังไม่เยอะแต่อยากลองไง <laughs> เป็นนักเตะที่อยากลองนะผมโอเคโฟเดนนะแมนซิตี้นะผมเมื่อคืนก็ซัดไป 2-0 นะฮะระหว่างแมนซิตี้กับแมนยูนะผม มา เมื่อคืนสกอร์อยู่ที่ 2-0 นะผมจะลองแมตช์แพ้ไป 3-1 ก็2ลูกเหมือนกัน นะ อิตาลีเหรอใครวะลาโตโรมาติเนส โอ้โหเป็นนาโปลีใช่ปะ ไม่ได้อยากได้เลยนาโปลีเนี่ย นะโอ้โห โอเคนะผม ชิลินสกี้นะ มาครั้งสุดท้ายฮะ ขอคิมมิก ขอคิมมิก คิมมิก เฮ้ย มีลุ้นปะ สวยโอ้โหคิมมิกมาว่ะเชี่ยคิมมิกนะ สุดยอด Player of the Week อาทิตย์นี้ผมถือว่าคุ้มอยู่นะถือว่าคุ้มนะโฟเดนคิมมิกนะ โหแต่อีกคนนึงมันจะเป็นชิลินสกี้อะดินะโอเคมาแล้วต่อไปเราจะมาเปิด Player of the Week ของไม่ใช่ดิ Iconic Moment ของสเปอร์นะผมเกตคอยไม่อย่างสุด ฟอนฟาสก็อย่างได้ โรบิคีนก็อย่างโหด <laughs> เปิดไม่เยอะขอสัก 1,400 แล้วกันเหลืองบไว้สัก 2,000 เหลืองบไว้ 2,000 นะผมมา เหลืองบไว้ 2,000 นะฮะ ขอเปิด 1,400 แล้วกันนะว่ามันก็ไม่ได้โอ้เรกิลอนว่ะ ก็ไม่ได้อยากได้มากไง ขอสัก 1,400 เหลือเงินไว้หน่อย หรือว่าได้ใครสักใครคนหนึ่งก็น่าจะหยุดแล้วจริงๆนะ จะไม่เปิดหมดนะ เปิดแค่หอมปากหอมคอนะผม เปิดแค่หอมปากหอมคอฮะมา เงียบอากิโร่มาว่ะ เนี่ย ค่อนข้างเงียบนะผม เกตคอยเกตคอย มา กริสมันนะโอ้โห ขอสูตรขอลองสูตรอีกที ไป ไม่เหล็กว่ะ ไม่เหล็กว่ะ นะ เกตคอยเกตคอย คนนี้ยิงไกลดีมากนะผมเกตคอยนะสเปอร์ ไม่เหล็กโว้เฮ้ยโอ้โหเกโร่ตัวที่สองอะ เจ้าสูตรนี้บอลดำบอกเยอะ สูตรนี้บอลดำบอกเยอะนะฮะ ไป โอ้โหไม่เหล็กว่ะทุกคน ไม่เหล็กว่ะ เหลือ600ครับผม อีก600เท่านั้นฮะ ไม่เหล็กว่ะ อุ้ย เร่งเสียวเลยนะผม เชื่อจะได้ปะวะ กลัว ยังอะ ยังไม่ได้อะ เชี่ย โอ้โห ซอนฮึงมินนะ โอ้ยัง จะหมดแล้วนะผมเชี่ยเปิดยาก ยาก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 นะ โอ้ย สุดท้ายครับผม โอ้นักเตะเต็มโอ้ย นักเตะเต็มอะขอไปลบก่อนที่นักสุดท้ายนะผมเชื่อไม่ได้ว่ะ1,400 1,400ไม่ได้ว่ะ นะลบก่อนสักคนหนึ่ง 1,400ไม่ได้ว่ะ นะ เฮ้ย เศร้าเงินนะเศร้าเงินนะ นะ อยู่ไหนล่ะทีเนี้ย ครั้งสุดท้ายครับผมผมจะมาเปิดนะผมจะพอแล้วเหลือไป 2,000 นะครับผม เพราะว่าก็ไม่ได้อยากได้มากขนาดนั้นไง โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้ว่ะโอ้โห แต่ก็คิมมิกมานะเว้ย <laughs> นะเปิดคอนิกไม่แตกเฉยบอลดำมาซะเยอะนะผมมา เรามาอัพเวลกันดีกว่านะผมได้คิมมิกมา คิมมิกคิมมิก ขอลบตั้งแต่ก่อนนะ ลบก่อนลบก่อน อันไหนไม่ใช้ลบออกเอาให้หมด ลบออกให้หมดลบออกให้หมด เรกิลอนเหรอเก็บไว้ไหม เก็บไว้ก็ได้ ลบก่อนลบก่อน นะเราได้คิมมิกมากับโฟเดนนะครับผม นักเตะที่เราต้องการนะฮะ มา คิมมิกอัพเวลครับผม อุตัน98นะกลางรับคนนี้ ที่5ดาวให้ไปในหมดเนี้ย มาครับผม ตันไหม ตันนะผม98นะโอเค ชิเลนสกี้ไม่อัพแล้วกันนะ โฟเดนนะมา อยากลองโฟเดน อยากลองคิมมิก อยากลองเกตคอย 43ว่ะไม่ตันว่ะ มา ตันปะวะ ตันเนอะ เชียร์ไม่ตันอีกนะผม ไม่ตันนะ อีกสัก2อันแล้วกันอย่า เพิ่งรีบ สัก2อันมา โอ้โหนิดเดียวครับผม อีกนิดนึง เนี่ย อีก 5,000 5,000 5,000 5,000 3,000 10,000 ปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อย95นะครับผมแต่คิมิก98นะเอาคิมิกลงสนามเลยดีกว่าเนี่ยน่าจะได้เป็นตัวหลักเลยนะคิมิกเนี่ย ที่ผมใช้อยู่ แผนนี้ อันไหนวะอันนี้ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเบคเฮียมต้องพักแล้วว่ะ เบคเฮียมต้องพักแล้วว่ะเอาจริง คิมิกต้องมาแล้ว คิมิกต้องมาแล้ว โอ้โห เนี่ย คิมิก โอเคนะผม ก็ดูค่าพลังหน่อย นะโอ้โหครองบอลได้นะส่งสั้นเปิดบอลได้ นะผมความเร็วได้ stamina อู้ stamina เยอะนี่แหละที่ต้องการนะผมไล่บอลกระจุยกระจายแน่นอนนะ เน้นไล่บอลนะผมคิมมิกเนี่ยโอเค ค่อนข้างสวยนะผม ตรงนี้อยากได้ตัวอะคริลิกจังเนเวต แต่ตัวนี้ก็โหดเลยนะเนเวตไปเช่นเนี้ย นะ ค่อนข้างสวยและทีมเริ่มสวยแล้วฮะโอเค คิมิกมาแล้วก็มีโฟเดน ต้องลองใช้ดูก่อนนะโฟเดนว่าจะเท่า โกเรสกาหรือเปล่าแต่โกเรสกาขึ้นเกมดีไง นะต้องดูโฟเดนก่อน ว่าจะยังไงนะครับผมโอเค ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะ ค่อนข้างสวยอยู่นะทีมเนี่ย นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไม่ไงคอนิกเปิดไม่ได้สักคนเลย <laughs> ไม่ได้สักคนนะผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.